มิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 ได้แก่หมายเลข 12 กชเบล ศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์คือมิสแกรนด์ภูเก็ตคนใหม่ครับ
บอกเลยว่าผลการตัดสินมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 ที่เพิ่งตัดสินไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่พลิกโผเลยนะคะ โดนใจแฟนนางงามนั่นเองค่ะ เพราะตัวเต็งของเวทีนี้หลายคนมองว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนี้นั่นก็คือกชเบล ศรัณย์รัชต์และสุดท้ายแล้วเธอก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และคว้ามงมาได้สำเร็จ ครองตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 ไปเป็นที่เรียบร้อย
มิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 ได้แก่หมายเลข 12 กชเบล ศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์คือมิสแกรนด์ภูเก็ตคนใหม่ครับ และนี่คือมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 ครับ The Spirit of Andaman
วันนี้แอดจะพามารู้จักสาวสวยคนนี้ให้มากขึ้น สำหรับกชเบลนั้นมีชื่อจริงว่าศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์ อายุ 28 ปี น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร สัดส่วน 33 24 35 ผลงานที่ผ่านมาของเธอที่เป็นที่พูดถึงและผู้คนจดจำเธอได้ในฐานะนักแสดงหลักของละครคุณธรรมในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเธอจบการศึกษาจากปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปทุมกชเบลมียอดผู้ติดตาม IG ถึง 400,000 ผู้ติดตาม และใน TikTok 1.6 ล้าน follower ถือว่าเป็นหนึ่งในสาวงามที่มีแฟนคลับติดตามมากที่สุดคนหนึ่งในปีนี้ นอกจากนี้กชเบลยังคว้ารางวัล Smart Lady อีกด้วย และหลังจากนี้ผู้คนจะจดจำเธอในฐานะใหม่ กชเบล ศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์ มิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสาวสวยคนนี้กระแสมาแรงตั้งแต่มีข่าวว่าเธอกำลังจะลงประกวดมิสแกรนด์แล้ว และแฟนๆ ก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจเธอมาตลอด ด้วยความสวยความน่ารัก ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนเชียร์ให้เธอคว้ามงมิสแกรนด์ภูเก็ต หลังจากนี้แฟนๆ คงต้องคอยติดตามคอยเชียร์ว่าเธอจะคว้ามงจากเวทีใหญ่ได้หรือไม่ อีจัน บันเทิงต้องขอแสดงความยินดีกับกชเบลอีกครั้งนะคะ